สวัสดีครับ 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 ป้ามาทำงานครับ ป้ามาทำงานครับ ขบวนรถมาถึงแล้วครับ ก็เป็นบรรยากาศที่สถานีครับ
17100สักครู่ครับ 00สักครู่พอดีผู้โดยสารไม่พร้อมครับ
ก็เป็นขบวน985ครับ ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ทำงานครับ ก็ออกมารับห่วงนะครับ มอบห่วงแล้วก็รับห่วงจากขบวนรถนะครับ เป็นขบวนสินค้านะครับ
ห้วยสัก 985 ผ่านพน้อย 33
ดีครับดี ถ่ายทอดสัญญาณเหนือ 985 33
เสียงวอดังปิดวอนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ การเดินกลับนะครับ เดินกลับสถานี ก็ทำคลิปให้ FC ดูนะครับ ก็การปฏิบัติงานของป้าป๊าครับ